สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะคะร่วมมือกับบริษัท ที เค World จำกัดค่ะเปิดตัวรายการสุดฮิต King of Sales บัลลังก์นักขาย สอง ลุ้นรางวัลรวม สอง ล้านบาท พร้อมแพ็กเกจทัวร์เกาหลีและสิทธิพิเศษต่างๆมากมายเปิดรับสมัครนักขายเข้าร่วมรายการแล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ สิงหาคมค่ะ เอาข่าวดีมาฝากกันนะคะคุณผู้ชม คุณทวินันท์คงครานรองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับคุณโดฮยองคิมประธานกรรมการบริษัท ที เค World จำกัดรวมทั้งคุณโจจุงกูประธานบริหารบริษัท ที เค Green จำกัดผู้ผลิตรายการพร้อมสองพิธีกรคู่หูคุณต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์และคุณบอยพิษณุจุธานิ่มสกุลรวมไปถึง mentor ชื่อดังอย่างคุณเชียร์ที่คำพรฤทธาอภินันท์คุณอ้นสราวุธมาศทองร่วมแถลงข่าว ด้วยความสำเร็จของ King of Sales บัลลังก์นักขายซีซั่นแรกที่ผ่านมาททบสานต่อความสำเร็จระหว่างไทยและเกาหลีเพราะเชื่อมั่นในความสามารถและทักษะของนักขายไทย โดยรายการ King of Sales บัลลังก์นักขายซีซั่นสองนี้เป็นรายการเรียลลิตี้ค่ะแข่งขันชิงไหวพริบเฟ้นหาสุดยอดนักขายที่มากด้วยความสามารถพร้อมกับความสนุกสนานและท้าทาย ซึ่งในซีซั่นที่สองนี้จะมีระบบที่สร้างผลกำไรไม่เพียงแต่สำหรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงผู้บริโภคทุกคนที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ส่วนหนึ่งของกำไรจากการขายทั้งหมดจะได้รับส่วนแบ่งทุกเดือนอีกด้วยโดยจะมีการนำระบบแพลตฟอร์มการจัดจำหน่ายผ่านแอป ที เค Pay มาใช้ในการแข่งขันซึ่งทั้งผู้ขายและผู้บริโภคสามารถได้รับปันผลกำไรได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โอกาสนี้นะคะขอประชาสัมพันธ์การเปิดรับสมัครนักขายทั่วประเทศเข้ามาร่วมรายการ เริ่มรับสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ สิงหาคมนี้โดยสามารถสมัครเข้ามาได้ทั้งช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มของรายการ King of Sales บัลลังก์นักขาย สอง ผู้แข่งขันที่เข้ารอบจะได้รับโอกาสในการเวิร์กช็อปเทคนิคการขายจากกูรูนักขายขั้นเทพ และจะคัดเลือกผู้ชนะ สาม อันดับ มีเงินรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศคือเงินรางวัล หนึ่งล้านบาทรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งจะได้รับเงินรางวัล ห้าแสน บาท รองชนะเลิศอันดับที่สองจะได้รับเงินรางวัล สามแสน บาทรวมทั้งรางวัลแพ็กเกจทัวร์เกาหลีและสิทธิพิเศษจาก ที เค World ค่ะ King of Sales บัลลังก์นักขาย สอง พร้อมออกอากาศทางททบ ห้า เริ่มออนแอร์ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาต่อเนื่องทุกวันศุกร์และยังสามารถติดตามรับชมได้ผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะช่องทางออนไลน์ของทาง ที วี ไฟว์ เอช ดี และทุกแพลตฟอร์มของทางรายการเองด้วยค่ะ
นอกจากจะสนุกสนานแล้วก็ยังเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคนชมด้วยนะคะ ผู้ชมจะได้รู้เทคนิคการขายไปในตัวอีกด้วยติดตามได้ทางททบห้าค่ะ